ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์กำลังคุยกับท่านว่า เกษตรกรกับชีวิตหลังสงกรานต์เราต้องตระเตรียมทำอะไรอะไรยังไงบ้าง เรามาถึงตอนที่ว่า เวลาเราจะปลูกอะไรนั้นเราต้องเข้าใจดินน้ำอากาศ และก็ธรรมชาติของพืชเหล่านั้นว่าเขาต้องการอย่างไร เราก็จะต้องเอาพืชนั้นมาปลูกมาปฏิบัติให้ถูกกับสถานการณ์ ทั้งดินน้ำอากาศนั่นเป็นการวินิจฉัยและก็ต้องเตรียมการล่วงหน้าให้ถูกต้อง ทีนี้สิ่งที่จะมาเป็นปัญหากับพืชที่เราปลูก มันก็จะมีปัญหาที่เกิดจาก สิ่ง ที่เรียกว่า สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนั้นนะอาจจะถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต คือว่าเกิดจากแดดเกิดจากดินเกิดจากน้ำ ที่จะปฏิบัติถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วก็เกิดจากการปฏิบัติ ส่วนปัญหาที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ทั้งหลายทั้งปวง ที่จะมาทำร้ายมาทำลายพืชของเราที่ปลูก เอาตัวอย่างเช่นอะไรครับ อย่างกรณีสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชด้วยกัน ที่เบียดเบียนกัน นะ เบียดเบียนชนิดที่เรียกว่า ถึงขนาดต้นตายเลยนะครับ ก็จะมีอย่างกาฝาก กาฝากที่หลายคนเข้าใจว่านกกามาขี้รดไว้นะไม่ใช่ ก็เกิดจากนก ไปกิน ผลของกาฝาก แล้วก็มันเหนียว พอมันเหนียวไม่เชื่อท่านลองไปหา เมล็ดมาจับต้องดูจะรู้ว่า มือสะบัดก็ไม่หลุด นะกาก็เหมือนกันนกก็เหมือนกัน มันก็ติดปากมันก็ไปป้าย มันก็เลยไปติดกับกิ่งไม้ต้นไม้ที่เราปลูก พอไปติดกับกิ่งไม้ต้นไม้ที่เราปลูกเข้า มันก็แทง ราก เข้าไปในลำต้นหรือกิ่ง ของต้นไม้ ผลที่ตามมามันก็ไปแย่งดูดกินอาหารจนกระทั่งโฮสต์หรือพืชที่มันอาศัยนะ เกิดกิ่งแห้งตาย วิธีการแก้ถ้าเราเจอใหม่ๆเราอาจจะไม่ต้องตัดทั้งต้น แต่เราเฉาะผิว แล้วก็ตัดส่วนที่รากมันเดินออกให้หมด ก็ไม่เสียทั้งกิ่งแต่ถ้ามันเยอะแล้ว แห้งแล้วก็อาจจะต้องตัดกิ่งเพื่อสกัดกั้นไม่ให้กาฝากเข้ามาทำลาย ซึ่งอันนี้มันอยู่บนต้นไม้ก็ต้องอาศัยฝีมือในการปีนป่ายขึ้นไปจัดการหน่อย นะครับนี่ก็เราก็คงรู้จักคุ้นเคย นะ นอกจากกาฝากแล้ว ก็มีต้นไม้ที่ทำลายพืชอย่างเช่นฝอยทอง ฝอยทองนี่เราสังเกตดูนะฮะเวลาที่ ต้นมันเนี่ย มันก็เหมือนขนมฝอยทองนะครับ คือมันจะเป็นเส้นสีเหลืองๆนะฮะเป็นเส้นสีเหลืองๆแล้วก็ขึ้นคลุม แล้วตัวมันเอง มันก็แย่งน้ำเลี้ยงจากพืชที่เราปลูก นะครับอ่าอีกอย่างก็คือดอกดิน แต่ว่าเอาละก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนักก็สองอย่างก็พอ นะครับ คราวนี้ อพอจากพืชชั้นสูงที่มันมาเบียดเบียนพืชด้วยกัน อันนี้ก็เรียกว่าถึงถึงการอวสานได้ที่พูดมาเนี่ยนะ ต้นไม้ตายได้ อย่างกาฝากอาถฝอยทองมันขึ้นคลุมเยอะๆ ต้นไม้ก็จะแห้งตาย แต่ว่าพวกที่เบียดเบียน ต้นไม้ไม่ถึงตายแต่ไม่ค่อยโต แล้วก็มักจะแคละแกร็นไป คืออะไร ก็คือวัชพืชทั่วไป วัชพืชบางคนไปเรียกว่าหญ้า หญ้าน่ะเป็นวัชพืชใบแคบ เป็นพืชตระกูลหญ้า แต่วัชพืชใบกว้างก็มี ถ้าเราจะพูดความหมายให้กว้าง เราก็จะบอกว่าวัชพืชก็คือพืชที่เราไม่ต้องการให้มันขึ้นนะฮะ แต่มันมาขึ้นนะครับ เราก็เรียกสิ่งนั้นว่าวัชพืชนะเราปลูกพริก มันมีมะเขือหลงมาต้นสองต้น ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็เรียกมันว่าวัชพืช แต่ว่าส่วนใหญ่บางทีเราก็เอาไว้เรียกว่าปลูกพืชคละเคล้ากันไป เพราะฉะนั้นพวกวัชพืชใบแคบอย่างหญ้า พวกมีรากมีเหง้ามีหัวมีไหลอยู่ใต้ดิน อย่างนี้เรียกว่าวัชพืชค้างปี คือมันขึ้นได้หลายปี กับวัชพืชฤดูเดียวนะฮะ ผักเบี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ทำลายใบซะ หรือว่าจะถากถางมันก็หมดไป นี่ก็เป็นวัชพืชฤดูเดียว นี่ก็แย่งอาหาร ทำให้ไม่บรรลุเป้าหมาย ไม่เจริญเติบโตแล้ว มันก็ยังนำมาซึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของโรค โรคก็หลบซ่อนอยู่เป็นกับวัชพืชนั่นแหละ แล้วเวลาเราปลูกพืชมันก็โดดข้ามมา ปลิวมา ก็เป็นได้ พอหมดจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะสร้างปัญหาให้กับต้นไม้ของท่านที่ปลูก มันก็จะมีเชื้อต่างๆ และแมลงศัตรู ถ้าเราจะไล่ไปเฉพาะเชื้อที่เราพบบ่อย พบมาก ก็คือเชื้อรา แต่เวลาเราพูดเนี่ย เราก็พูดว่าเชื้อรา แต่ถ้าพูดถึงนักเกษตร เราต้องเจาะลึกลงไปว่า พอเป็นรา มันเป็นรากลุ่มไหน ไฟโคไมซิส แอสโคไมซิส เบซิดิโอไมซิส หรือดิวเทโรไมซิส ว่าถ้าเรียนมาเราก็ต้องท่องกันหูตูบละ อีกหลายพันชนิด เพราะฉะนั้นเอาแค่ว่าเวลาเราปลูกพืชชนิดไหน ตั้งแต่รากลำต้นใบดอกผลเนี่ย มันมีเชื้อราชนิดไหนบ้าง ที่จะรบกวน เราควรรู้ล่วงหน้า พอหมดจากเชื้อรานะ พอเรารู้เพื่อจะกำหนดว่าจะป้องกันกำจัดอย่างไง และท้ายที่สุดถ้าต้องใช้ยา เราจะใช้ยาชนิดไหนที่ถูกกับราชนิดนั้น ทีนี้ถ้าไม่ใช่รา มันใช่แบคทีเรียไหม แบคทีเรียเองก็มีหลายกลุ่ม ที่ส่งกลิ่นเหม็นนั่นก็คือแบคทีเรียที่ชื่อว่า Erwinia carotovora มันยังมีแซนโทโมแนสซูโดโมแนสแล้วก็อีกหลายแบคทีเรียหลายกลุ่ม แต่ที่แน่ๆถ้าอากาศร้อนแล้วชื้น ส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดแบคทีเรียอย่างกรณีการปลูกพืชผัก ก็จะเกิดโรคที่เรียกว่าโรคเน่าเละนะฮะแต่มันไม่ได้มีเฉพาะโรคเน่าเละมันก็มีอีกตั้งหลายโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ก็ต้องว่ากันไปตามชนิดเพราะฉะนั้นสรุปว่าท่านปลูกพืชอะไร ตั้งแต่เมล็ดรากลำต้นใบดอกผล มันจะมีแบคทีเรียชนิดไหนไหมที่มารบกวน ท่านต้อง list ใส่ชื่อไว้ก่อนนะฮะอ่าหมดจากแบคทีเรีย มันมีไวรัสไหมไวรัสไวรัสนี่มันก็เป็นต้นเหตุของปัญหาที่อาศัยอยู่ในน้ำเลี้ยงในลำต้นพืชนะครับ ตัวมันจะไม่กระโดดโลดแล่นปลิวไปไหนเหมือนอย่างกับเชื้อราแบคทีเรียซึ่งไปกับดินกับน้ำแต่ว่ามันจะถ่ายทอดไปกับเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์หรือการสัมผัสกับน้ำเลี้ยงของพืชหรือจะมีแมลงนำไปซึ่งนำไปอย่างรวดเร็วหรือนำไปอย่างไม่เร็วนะฮะอันนี้ก็เป็นเชื้อไวรัสลองสำรวจสิว่าพืชที่เราปลูกมีไหมมีไวรัสอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าในทางโรคพืชเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดไว้ก่อนพอจากไวรัสมีไฟโตพลาสมาไหมคนปลูกอ้อยเป็นโรคใบขาวนี่ไฟโตพลาสมานะคนปลูกลำไยมีอาการใบเป็นพุ่มฝอยนี่ใช่คนปลูกงานะมีอาการที่เรียกว่าฟีโลดี้นะใบพุ่มฝอยเป็นกระจุกเชียวนี่มีหรือเปล่าท่านก็ลองดูว่าในพืชที่เราปลูกมันจะมีสาเหตุที่เกิดจากไฟโตพลาสมาได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าไม่รู้ถามที่ไหนนะและเดี๋ยวนี้ก็มีการพูดถึงไวรอยอยู่บ้างแต่เอาละมันลึกซึ้งไปก็ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพืชของเราเนี่ยมันมีสัตว์ศัตรูใต้ดินที่มารบกวนไหมเช่นอะไรเช่น ไส้เดือนฝอย ไส้เดือนฝอยรากปมไส้เดือนฝอยรากแผล นี่ยกตัวอย่าง นะเป็นสิ่งที่อยู่ในดินนะ และ แมลงที่จะมารบกวน แมลงปากกัดแมลงปากดูด นะมีชนิดไหนเมื่อไรยังไง ในพืชที่เราปลูก ต้องเขียนไว้ก่อน คิดไว้ก่อน และคอยหมั่นสำรวจในระยะที่มันจะมีโอกาสพบ โรคหรือแมลงเหล่านั้น เราก็จะมีสองวิธีคือป้องกันหรือสำรวจแล้วดำเนินการป้องกันกำจัด นะครับนี่ผมหยิบยกมาให้ท่านได้เตรียมการล่วงหน้า ส่วนรายละเอียดนั้นมันยังมีสัตว์ศัตรูพืชถูกรบกวนจากนกหนูกระรอกกระแต อีกสารพัดนะรวมไปถึงหอยนะที่ก็เป็นปัญหา ในการปลูกพืชแต่ละชนิดเร่งสำรวจตรวจสอบถ้าท่านไม่เข้าใจเลยว่าท่านกำลังจะปลูกอะไรมันจะมีปัญหาอะไรบ้างถามมาที่ทิดบ้วนบางประมานะครับทางแอด แอดไซน์นะฮะ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอดไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร